แอปพลิเคชันฝึกภาษา สนุก เรียนง่าย มีภาษาให้เลือกเยอะมาก วันนี้เราจะพามารู้จักแอป Duolingo ค่ะ Duolingo เป็นแอปพลิเคชันฝึกภาษาที่มีระบบฝึกเหมือนเกม สามารถเรียนได้ทุกที่ผ่านทางแอปพลิเคชัน Duolingo มีภาษาให้ผู้ใช้เลือกได้หลากหลาย และมีภาษาให้เลือกสำหรับผู้ใช้ที่พูดภาษาต่างๆ ด้วย เช่น ผู้ใช้ที่พูดภาษาไทย มีภาษาให้เลือกถึง 9 ภาษา แต่ถ้าหากผู้ใช้รู้ภาษาอังกฤษพื้นฐาน จะสามารถเรียนภาษาอื่นๆ ได้เยอะขึ้นอีกด้วย และก่อนเริ่มบทเรียน ทาง Duolingo จะมีระดับภาษาให้เราสามารถเลือกเพื่อให้ตัวบทเรียนเข้ากับระดับภาษาของเรา ภายในบทเรียนจะเป็นบทเรียนสั้นๆ 3-5 นาที เรียงลำดับจากง่ายไปยาก มีครบทุกทักษะ ฟัง พูด อ่าน เขียน เรียงคำตามไวยากรณ์ แปลคำ แปลประโยค การเรียนภาษาที่เหมือนเล่นเกม มีการเก็บแต้ม XP หลังการทำบทเรียนเพื่อแข่งกับผู้ใช้ทั่วโลก 2. การตอบถูกหลาย ๆ ข้อเพื่อรับพลังงานที่ใช้เรียนเพิ่มขึ้น 3. มีระบบสะสมวันเรียนต่อเนื่อง หากหยุดจะทำให้เสียการสะสม และในระหว่างวันจะมีมาสคอตนกฮูกดูโอส่งข้อความแจ้งเตือนให้เราเข้ามาเรียนด้วย ข้อเสียของ Duolingo เนื่องจากทางแอปพลิเคชันได้เปลี่ยนระบบการใช้หัวใจมาเป็นพลังงาน โดยเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังงาน 25 หน่วยเต็ม และจะใช้พลังงานทั้งข้อที่ตอบถูกและผิด และจะได้พลังงานคืนเมื่อตอบถูกหลายข้อติดเท่านั้น ต่างกับผู้ที่ซื้อบริการ Super Duolingo และ Duolingo Max ที่มีพลังงานไม่จำกัด และบางบทเรียนจะมีการฝึกพิเศษ เช่น การโทรศัพท์คุยกับ AI ของ Duolingo หากผู้ใช้ไม่ได้ซื้อบริการ Duolingo Max ก็จะไม่สามารถเรียนได้ แอปพลิเคชันที่เป็นการฝึกภาษาผ่านการเล่นเกม และมีการเก็บแต้มคล้ายๆ กัน เช่น Lingodeer และ Ling เป็นยังไงกันบ้างคะกับแอป Duolingo สามารถโหลดได้ที่ App Store และ Play Store โหลดฟรีทั้งใน iOS และ Android ค่ะ